อะไรวะเนี่ย <laughs> สวัสดีจ้ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีฟ พัชราสตอรี่นะคะ วันนี้อีฟจะพาทุกคนมาหาวัตถุดิบไปเฮ็ดกินกัน ไปทุกคนไปเบิ่งกันว่าวันนี้อีฟจะพาทุกคนมาทำอะไรกินเนาะ ไปกันอ่ะทุกคนและตอนนี้เฮาก็เข้ามาอยู่ที่ครัวของคุณแม่อีกเหมือนเดิมนะคะเฮาก็สิมาเสกวัตถุดิบให้ทุกคนเบิ่งกันว่าวันนี้เฮาจะเฮ็ดอิหยังกินเนาะ เตรียมค่ะ นี่ทุกคนและนี่ก็คือวัตถุดิบหลักของเรา นี่ก็คือหน่อไม้ที่เราเอามาทุบเนาะแล้วก็ฝานเป็นชิ้นมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ใส่น้ำออเจาะกัน แล้วก็มีเครื่องเคียง มีเห็ดหูหนู เห็ดเข็ม แล้วก็พริก แล้วก็หมากอือหรือว่าฟักทองนั่นเอง มาทุกคนมาเริ่มกันเลยมื้อนี้ก็จะเฮ็ดอยู่ข้างล่าง จะทำอยู่ข้างล่างเนาะ ใส่หม้อเดียว หม้อสุกี้ เริ่มเลย วางนี่ นี่ก็คือ นี่ก็คือน้ำยานางเนาะที่น้ำยานางที่เราคั้นไว้แล้วแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ หรือว่าคันไผบ่สะดวกก็สามารถหาซื้อได้นำตามพวกตลาดตลาดแถวบ้านเนาะตลาดนัดแถวบ้านก็สิมีขายอยู่ คันเราคั้นเองมันก็สิเป็นข้นๆ คนลง เราจะเทน้ำยานางลงไป ว้าบ ต่อไปเราก็จะเริ่มเอาวัตถุดิบลงไปเนาะคนเอาทุกอย่างลงไปพร้อมกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือเฮ็ดคล้ายๆคือจั่งแกงเห็ดน่ะทุกคน ทุกอย่างลงไปเลยจ้า เอาเห็ดลงไป แม่ อีเหมียว เราจะเททุกอย่างลงไปนะทุกคน แล้วเราก็ปรุง อ่ะ เขาเอาเห็ดหูหนูลงไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อไปเราก็จะเอา บักฟักทองหรือบักอือเราอะที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะลงไปพร้อม ใส่ลงไปเลยจ้า อย่าลืมใส่ตะไคร้ ไคร้ลงไป เห็ดเข็มลงไปจ้า ฟีลเหมือนกินอัน อันบุฟเฟ่ต์ฮอตพอตอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะ ฟีลเหมือนกินมาล่าเอาทุกอย่างลงไป เอาลงไปให้หมดเลยแล้วเราก็จะปรุงรสครั้งเดียว แล้วก็ ใส่บักพริกโดด บักพริกหน่วยเราพริกสดเราลงไป จริงๆแล้วมันก็เฮ็ดง่ายนะ บางคนก็อาจจะตำบักพริกใส่ซึ่งเราจะบ่ตำบักพริกใส่เราจะใส่แบบนี้เลย นะจ๊ะ หลังจากที่เราเอาทุกอย่างลงไปเนาะเราก็จะมา คนแล้วก็ ปรุงรสแล้วก็ซิมกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกัน สีสัน เราจะใส่ผงวิเศษลงไป เริ่มปรุงรสจ้ะ อืม ใส่ปลาร้าลงไปนะจ๊ะ ว้าว กลิ่นหอมมาก อืม หอมมากเลยจ้า หอมมาก ถ้าให้ทุกอย่างสุกเนาะ แล้วเราก็จะ ตักไปซิมกัน ว้าวทุกคน เข้มข้นมาก บัดนี้เราก็สิ มา ซิม ปรุงรส ฉันว่า จืดไปนิด ต้องใส่เกลือเพิ่มไหม ท่านก็มักยากเนาะสิ เข้มข้นมาก ใครมีข้าวเบียร์กะอย่าลืมตำข้าวเบียร์ใส่เนาะทุกคน ข้าวเบียร์แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งมันก็ได้ ให้มันข้นๆ จนๆ น่าจิ้ม ชิม ซิมเบิ่งนะ อืม เจ้มจนละ เมื่อกี้เราจืดจางโหด นะทุกคน บัดนี้ต่อไปเราก็จะมาใส่ ผักขาหรือว่าชะอมบ้านเรานั่นเอง เราสิมาใส่เพิ่มความหอมลงไป อือหือกลิ่นตีดังมาก ต่อไปเราก็จะมาใส่ ผักอีตูหรือ ใบแมงลักเนาะลงไป ใส่ลงไปเลยจ้า เด็ดลงไป เหี่ยวแล้วเก็บมาจากต้นนั่นล่ะ หอมมาก ใส่หลายๆเลยเด้อทุกคน ใส่เยอะๆเลย มันจะได้หอมๆ มันแซ่บนำตรงนี้ล่ะ อุ๊ยเหี่ยวหมดแล้ว ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใกล้เสร็จแล้ว ดีอยู่ช่วงนี้ยังมีแดดเนาะ เริ่มจะร้อนละ เริ่มจะเข้าหน้าร้อนอย่างเต็มตัว ช่วงมื้อสองมื้อที่ผ่านมาก็คืออุดรมีพายุ พายุเข้าเป็นตาย้านคักเด้อทุกคน ลมพัด แรง รออีกจักหนึ่งนาทีแล้วก็ มาตักไปซิมกัน ถึงเวลาแล้วทุกคน ปึ๊บ หอมบ่ เป็นตาข้าวเหนียวขุยคือหยังนี่นะ อืม นะ ตักพร้อมเสิร์ฟ น่ากินมาก พร้อมเสิร์ฟมาก นี่ทุกคน เราสิแบ่งใส่จานมากิน กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน บ่ร้อนแล้วหรอกมั้ง กินปานนี้แล้ว ข้าวเหนียวที่เหนียวมาก เหนียวอีหลี เหนียวสุดสุด เหนียวแบบติดมือ นี่สมกับเป็นข้าวเหนียวจริงๆ นี่
เอาให้ได้เด็กตัวเดียวเขาซื้อให้ดอก ที่
โต
ประกันติดใจได้แน่นอน
หกตัว
สี่ตัวบ่ปาน
แมงวันหลายเนาะ
ห้าตัว
สมกับเป็นภาคอีสาน
บ่มีก็สิซื้อให้
ไปห้าตัว
สมกับเป็นหน้าร้อน
ว่าไหนว่าไหนใจไหนว่าไหนได้
ทุกคน
ได้
น้ำข้นๆกินกัน
มันคิดว่ามันไข้อยู่ได้ล่ะว่า
พูดคือไป
อ่านออกเสียง
อ
เวียกงานมันก็ฮู้เป็นเบิดมันแบบบ่ฮู้จังได๋
ืม
ซักผ้าล้างถ้วยมันเป็นเบิดเนาะ
ไปเวียกเข้ากับเวียกเป็น
เออ ว่าเฮียนเมียนเฮียนมันเฮ็ดได้เบิดเนาะ
ต้องคอยเป็นขึ้นหมูเด้ขึ้นหมูเท่ากันนี่ละ
อืม มีฟักทองพร้อม
เนี่ยไปรับรถของเอื้อนหมูได้ก็ไปส่งคอยที่ไว้ก็ถึง
ไปพัฒนาแล้วเบิดห้าหมื่นกว่า
จุ่มจิ้มจ้ำ
ห้าหมื่นสิบพัน
โอ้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 
เต็มได้บ่
ไอ้ยังนี่ข้าวไข่
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
นี่
ใกล้สิฮอดหน้าบักม่วงแล้วทุกคนแมงวันเริ่มออก
ที่กับมันตอนตอนมันมามันมาจะลูกเสียปั๊บมามาจะลูกเสียปั๊บคือไข่เลยยังมือแรงมากค่ะว่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้คือที่เด็ด
ซ้อเอา
ผักขาหรือว่าชะอมบ้านเราเองเนาะ
แนวนั้นมา วี่ไฟให้ยายดูว่าซั่นว่า
มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันทุกคน
มันเลยวี่บ่เป็นมันนี่ยายไปวี่ว่าจั่งซี้สิบอกว่าซั่นก็เลยจับมือบ่บ่บ่
อื ม
ไปจงกิ้งว่า
เออ
เออเอาข้าวต้มให้กิน
บ่ได้
เห็ดหูหนู
มันกินยา ว่ากินยาแล้ว ก็อยู่ประมาณชั่วโมงกว่า บ่ลด เช็ดถูเช็ดหยังบ่ลดไปเลยก็ลองเจ้า
อืม
เอาสิว่ายาย
อืมแล้วก็มีอันนี้พร้อมทุกคน
เออถ้ามันมันบ่ใครได้คุกคีกัน
อืมหลายคนของมัน
โอ้ยมันเป็นดูโอ้ยมันเป็นหอบหืดเนาะ
หมกปลาซิว หมกปลาซิวแก้วบ่แม่น
มันสั่น ก็ก็พาไปหาหมอซ้ำนี้หมู่บ้าน
ปลาซิวแก้วจะตัวขาวกว่าตัวกว่าปลาซิวนาเนาะ ปลาขาวน้อยๆ ตัวน้อย
มันเลยต้องไปนวดในหรือว่า
ๆมากินหมกปลาซิวกัน
อืม
นวดในกินน้ำหลายๆใส่ลงไปซื้อยามาใส่ไปซื้อกินยา
อืม
เดี๋ยวเข้ามาเรื่องไป กินเลย เอาไปเรียนอย่างนี้เลย
เป็นแม่
ตอนนี้เอาไว้ให้พ่อกับแม่
แม่ไปช่วย
ถ้วยใหญ่ เรากินถ้วยเล็กแบ่งแยกไว้
เรื่องนี้ก็ยังเสียอย่างนี้อย่างนี้ก็ว่า
ตอนนี้ไปเฮ็ดงานไสบัดนี้
เออก็บอกว่าเขา
บอก
ก็บอกว่า
อืม
ก็
ไป
ว้า
พ่อมาส่งให้บ่ ก็ดี
เราเรียนมันไม่ขายกัน
เอาพ่อกับพี่ชอบ
โอเคทุกคนจะขอตัวทุกคนลาไปก่อนแล้วเด้อสำหรับคลิปนี้
มาดาพ่ออยู่ในเฮียน บอกให้ไปบอกลูกบ่ไป
คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันพร้อมเด้อ
โทรศัพท์หาลูกในจอดอกบ่มีเงิน
ก็
สิขี่รถเมล์มาหาลูก
คลิปต่อไปอยากให้อีฟเฮ็ดคลิปหยังก็อย่าลืมมาคอมเมนต์
น้ำไฟสิตัด
บอกกันไว้ คันอีฟมีเวลาว่างอีฟก็จะมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวสิได้
สำหรับวันนี้จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน